สวัสดีจ้าโลตากาโฮก็อย่าเลยเจ๋งซาลัดสนไปตายกาไทยไทยไทยเกาะก็ที่สนนะเรียกว่าสาบสุกโจกอะกูนเท้าไม้ฟาดเลยกะก็จะจันยืจอยสาบเจ้าเคยอันนี้เป็นหน่อไม้กระปุกนะคะหน่อไม้กระปุกนะคะเราจะมาต้มอีกทีนึงใส่น้ำยะนางเข้าไปวันนี้จะมาทำซุปหน่อไม้ วันนี้จะมาทำซุปหน่อไม้ใส่ ยะนางเข้าไปก่อนนะคะน้ำยะนางนะคะ ใส่น้ำต้มใส่น้ำยะนางแล้วก็น้ำปลาร้า โอเคใส่น้ำปลาร้าไปด้วย ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปด้วยนะคะ โอเคประมาณนี้ จากนั้นก็ใส่หน่อไม้เข้าไปเลย หน่อไม้นี่เป็นกระปุกเนี่ยมันสุกแล้วเราเพียงแค่ต้มให้มันเข้ากับ น้ำยะนางแล้วก็น้ำปลาร้าก็โอเคแล้วจ้ะ ต้มต่อไปเรื่อยๆจ้า เครื่องปรุงก็จะมีหอมแดง ผักชีฝรั่งต้นหอมผักชี นี่ตัว有個啊乾蔥啊，仲有鬼佬嗰啲叫做啊芫茜啊，仲有芫茜啦、蔥啦啊。呢個烘咗啲米嘅嚇，烘咗啲米，อันนี้ข้าวคั่วจ้า พริกป่น ใส่เข้าไป พริกป่นน้ำมะนาวใส่เข้าไปก็โอเคแล้วจ้ะ ต้มต่อไปเรื่อยๆ ต้มก่อนนะคะ ใช้เวลาต้มนิดนึง เป็นสีการจุยจีแก ใส่น้ำยานางสำเร็จรูปนะคะที่เราซื้อมาเป็นขวดนะคะ ส่วนหน่อไม้นี่ก็เป็นกระปุกหน่อไม้ที่ก็มีอ่าเป็นกระปุกนี่ก็มีน้ำยานางเข้าไปแล้วแต่ว่าเรามาล้าง เรามาล้างให้สะอาดแล้วทีนี้ก็ใส่เข้าไปในน้ำต้มน้ำยานางใส่น้ำปลาร้าเข้าไปนะคะ จะมาซุปจ้ะซุปหน่อไม้วันนี้กินซุปหน่อไม้เด้อ ทีนี้ก็รอให้เดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งจ้ะ โอเคจ้ากับได้ที่แล้วจ้ะ <coughs> โอเคแค่นี้แล้วจ้ะ เรามาปรุงเครื่องกันเลย เราใส่น้ำปลาร้าเข้าไปแล้วเราต้องมาชิมดูว่ามันเค็มหรือเปล่า เค็มแล้วเค็มแล้ว ใส่พริกป่นเข้าไป ใส่พริกป่นเข้าไป ตามด้วยข้าวคั่ว มีความเปรี้ยวหน่อยๆแล้วนะคะ หน่อไม้นี่มีความเปรี้ยวหน่อยๆละใส่น้ำมะนาวไปนิดนึงพอก่อน จากนั้นก็ใส่ข้าวคั่วเข้าไปนะคะ คนให้เข้ากันก่อนจ้า ใส่ข้าวคั่วเยอะเลย ข้าวคั่วใส่เยอะเลยนะคะ ตามด้วยใส่ผักเข้าไป ใส่ทุกอย่างลงไปนะคะ โอเค คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ทีนี้ก็มาชิมละ ชิมก่อนชิมก่อน อืม อร่อย อืม อร่อย อร่อย พอดีแล้ว พอดีแล้ว โอเค ใส่จานได้เลย ซุปหน่อไม้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค พร้อมรับประทาน กินกับข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวสวยก็ได้จ้า โอเค ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า